สวัสดีครับอลิสสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
ผมรู้อยู่จะไปเรียนเมืองนอก แต่ขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะ
ค่ะ
นะก่อนอื่นก็แสดงความยินดี
ขอบคุณค่ะ
จะมาเป็นเพื่อนบ้านผมแล้ว รู้ไหมเพราะอะไร ผมพูดอย่างนี้
คุณหมออยู่เอสเซกเหรอคะ
ใช่ ผมอยู่เมืองเดียวกับที่เราอยู่เลย ประหลาดใจไหม
ตกใจนิดนึงคิดว่าแบบก็กลัวเหมือนกันว่าเออถ้าไปแล้วแบบเราจะรู้จักใครไหมเพราะว่าแบบหนูก็ไม่เคยไปอังกฤษมาก่อนเลยโดยเฉพาะเอสเซกเนี่ยยิ่งไม่เคยไปเลย
ทีนี้อลิสคราวนี้ยิ่งไม่ต้องห่วง นอกจากผมอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ย อลิสยังมีเพื่อนที่ไปจาก Business School เนี่ย อาจจะเป็นสิบนะ และที่สำคัญคืออาจารย์ของอลิสเนี่ย เป็นเพื่อนผมนะ ไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
อลิสรู้ว่าทำไมเขาที่ Essex University รับอลิส
อันนี้มันก็เหมือนคือเท่าที่หนูรู้มาว่าแบบเออเหมือนเราก็แบบมี agreement หนูก็เห็น curriculum เขาค่อนข้างน่าสนใจหนูก็เลยเออยื่นไปแล้วแล้วก็เออก็ได้รับ
อืม
offer มาหนูก็ก็ happy <laughs> ก็ไม่ได้สุขสงสัย
วันนี้วันนี้แทนที่จะถามอลิสเรื่องประสบความสำเร็จเนี่ย อยากจะถามกระบวนการตัดสินใจของอลิสนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวอยากจะคุยด้วย
อืม
รู้ไหมว่าสิ่งที่ตอนนั้นอลิสเลือก Essex University รู้ไหม Computer Engineering เนี่ย ในแง่ Research ก็เป็นอันดับเท่าไหร่ของประเทศอังกฤษ
ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่มันประมาณ top ยี่สิบ top ยี่สิบน่าจะเป็นเหมือน ranking ทั้งหมดแต่ถ้าเป็นใน research ก็น่าจะอยู่สูงๆอยู่เหมือนกันมันก็เป็นเหตุผลที่หนูเลือกเหมือนกัน
อยู่อันดับอันดับอันดับหกสูงกว่า Imperial นะประหลาดใจไหม
ใช่
รู้ไหมภาควิชา เอ ไอ แห่งแรกในอังกฤษเกิดที่ไหน
น่าจะเป็นถ้ารับตัวหนูหนูอาจจะคิดว่าเกิดที่แถวแถวแบบเคมบริดจ์หรือเปล่าคะเพราะว่าเหมือนแบบเขาเน้น research ซะส่วนใหญ่
อืม เกิดที่ Essex University ภูมิใจไหมได้ไปสถาบันนี้
หนูไม่รู้มาก่อนเลยว่าแบบเออ
นั่นนะเออ แล้วฟังแล้วเป็นไง
ได้ เออรู้สึกว่าเราก็เลือกถูกอยู่เหมือนกัน
นั่นน่ะสิ คำถามต่อมาคือทำไมอยู่เลือกสถาบันนี้ไม่เลือกไม่เลือกในประเทศเลย
เพราะว่าหนูเคยไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศมาก่อนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าระบบการศึกษาของประเทศไทยอาจจะแบบอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ในเหมือนแบบว่าใน personality
ครับ อืมอืม อืม
หลังจากกลับมาหนูก็เลยเหมือนเหมือนหาทางเลือกที่เป็นต่างประเทศไปซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะกลับไปแคนาดาหรือว่าจะไปเรียนต่อที่อื่นแล้วก็มาเจอที่เอสเซ็กซ์พอดีที่บ้านก็เชียร์อังกฤษเหมือนกันเพราะว่าเปิดประสบการณ์เราเคยไปแคนาดาแล้วแต่เรายังไม่เคยไปอังกฤษเลยไปอังกฤษก็โอเคแล้วก็ที่บ้านหนู
อืม
เขาเหมือนค่อนข้างมีbackground เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบไปดูมาว่าเฮ้ยอังกฤษเขาแบบมีโปรไฟล์ค่อนข้างดีอย่างที่บอกว่าเหมือนเป็น foundation ของพวกเทคโนโลยีแล้วก็
อืม
curriculum ของมหาลัยค่อนข้างน่าสนใจก็คือเรียนเฉพาะเท่าที่ต้องใช้ในคณะก็อาจจะไม่ต้องเรียนวิชาอื่นอันนี้ก็เป็นจุดที่สนใจ
อื ม หนูเก่งหนูเก่งมากเลยรู้ไหม น้อยคนที่จะค้นพบว่าเอ่อ
เข้าไปอ่านมาก่อน
หลักสูตรการเรียน Essex เนี่ย ในคอมพิวเตอร์หนูได้รับ offer Computer Science ถูกไหม
ใช่ค่ะ Computer Science
มันต่างจาก ต่างจากที่อื่นเลย นะน่าสนใจมาก ทีนี้โอเควิธีการตัดสินใจหนูคือตัดเรื่องมหาวิทยาลัยไทยออกไปก่อน ถูกไหมหนูตั้งใจไปต่างประเทศ แม้กระทั่งไปอังกฤษเองมันก็มีมหาวิทยาลัยดังๆเยอะทำไมหนูถึงเลือก Essex
เพราะว่าเหมือน Essex เขาก็มีชื่อเรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เปรียบเทียบเรื่องสภาพแวดล้อมที่อยู่แล้วก็รวมถึงค่าครองชีพแง่รวมด้วยเพราะว่าหลังจากจบเนี่ยคิดว่าถ้าได้ไปอ่ะหนูก็อาจจะมีแผนแบบอยู่ที่นู่นหรือว่าทำงานต่อก็เลยต้องดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพหรือสภาพแวดล้อมความปลอดภัยในการใช้ชีวิต
อืม อืม
Essex ก็เลยเป็นหนึ่งในเหมือนตัวเลือกที่หนูค่อนข้างคิดว่าค่อนข้างน่าจะปลอดภัยแล้วก็ใช้ชีวิตปรับตัวค่อนข้างง่าย
อืม
เพราะว่า หนูคิดเคยอยากจะเข้าไปอยู่ในลอนดอนแต่ว่าด้วยความวุ่นวายแล้วก็ มัน ความไม่ค่อยปลอดภัยที่เหมือนข่าวที่ออกมาที่บ้านก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรไปอยู่เมืองข้างๆลอนดอนก็ได้ห่างกันสองชั่วโมงเหมือนจากที่บ้านหนูเข้ามากรุงเทพก็เลยอยู่เอสเซ็กดีกว่า
อืม ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวผ่านรถไฟ
ถ้ารถเร็วๆสี่สิบสี่นาที
โอ้ไกลเร็วกว่าบ้านหนูมาตะเข็บเนี่ย
<laughs> แล้วมีรถทุกสิบรถไฟทุกสิบห้านาที นะเอาเรื่องจริง เรื่องจริง ทีนี้ผมผมประหลาดใจมากนะหนูทำลายความหลงตัวของพวกเราหมดเลยรู้ไหม ผมนึกว่าหนูเลือก Essex เพราะนิวตันเนี่ย ไม่ใช่เนี่ยเมื่อกี้หนูบอก
จริงๆก็ถ้าพูดเพราะว่าถ้าไม่มีนิวตันหนูก็อาจจะไม่ได้รู้จักเอสเซ็กซ์แล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบอยู่ใน
ใช่ ใช่
หัวด้วยเลยเหมือนกันว่ายังมีที่นี่อยู่แต่พอเหมือนเข้ามานิวตันแล้วเหมือนคุณหมอทีก็พูดตอนสัมภาษณ์หนูแต่ว่าตอนเจนซูมสัมภาษณ์ตอนนั้นหนูจำได้ว่าอังกฤษเขาเป็นเหมือน
รู้ไหม อ๋อ
เอ่อจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีหนูก็เลยอ๋ออังกฤษเอสเซ็กก็เลยเหมือนพอถึงเวลาที่ต้องเลือกมหาลัยจริงๆแล้ว
อืม อืม
ก็เลยเป็นตัวเลือกของหนูเหมือนกันก็เลยคิดว่าเออที่นี่ดีกว่า
ผมจะบอกหนูวันหนึ่งนะ จริงอยู่นะ ถ้า ไม่มีนิวตันว่าจะไม่เลือก Essex นะ แต่อยู่รู้ไหมการที่หนูจบนิวตันเนี่ย ต่างจาก หนูจบที่อื่นยังไงในการเข้า Essex University อันเนี้ย หนูต้องสอบ A-Level ไหมที่หนูไปเนี่ย
อ๋อไม่ต้องเหรอไม่ได้ยื่น A-Level ไปเลย <laughs> ยื่นแค่เกรด
เออ อยู่ว่าเด็กโรงเรียนอินเตอร์อื่นต้องยื่น A-Level ไหม
น่าจะต้องยื่นค่ะเพราะเขาก็มีแบบแบบว่า requirement ต้องยื่น
เออ
A-Level ไปเหมือนกัน
แล้วแล้วเด็กอังกฤษเองต้องยื่น A-Level ไหม
น่าจะต้องยื่นเหมือนกันค่ะ
หนูไม่ประหลาดใจทำไม Essex ทำไมนิวตันไม่ต้องยื่น
ก็จริงก็ตกใจว่าตอนคุยกับที่บ้านที่บ้านก็งงว่าเราไม่ต้องสอบจริงๆหรอคือหนูก็ลงสอบไปเหมือนกันเพราะว่าเหมือนอยากเอามาสำรองถ้าเขาจะขอแต่พอเหมือนยื่นไปจนได้รับ
ที่บ้านเขางง
offer จนหนูแบบว่าจ่ายเงิน tuition fee ไปแล้วก็ยังไม่ต้องยื่น A level แล้วหนูก็ไม่ต้องยื่นเลยก็
อืม ไม่ต้องครับ
ประหลาดใจเหมือนกัน
ประหลาดใจอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
นึกว่าเพราะอะไร
เพราะว่า คือเท่าที่เท่าที่หนูทราบมาก็จะแบบว่าเหมือนเราก็เหมือนมี agreement ตอนที่หนูขึ้นไปคุยกับพี่มดนะคะก็บอกว่าอ๋อเราไม่ต้องยื่นเราก็แค่ทำแบบตั้งใจเรียนทำเกรดที่นิวตันให้ดีๆแล้วก็แบบยื่นให้เขาเขาก็แบบ
อืม ใช่
เขาก็รับอย่างนี้แต่ว่าก็แบบไม่ได้ทราบเหตุผลแบบว่าเฉพาะเจาะจงว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ต้องใช้
เดี๋ยว ผมจะบอกเหตุผลหนูนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถามเรื่องประสบการณ์ที่นิวตัน เหตุผลก็คือว่าเอสเซ็กซ์ได้มาประเมินที่นิวตัน แล้วบอกว่าคนที่จบนิวตัน เทียบเท่า A-level ทั่วโลกเลย ภูมิใจไหมจบที่นิวตัน
เพราะว่า A-level มันยากมากเลยอะถ้าจบจากนิวตันแล้วแบบว่าถือว่าแบบ
อืม
equivalent to A-level ก็คือ
อืม
ก็ใช้ได้อย่างมันค่อนข้าง
หนูได้หนูได้ไอ เอลส์ เท่าไหร่
ไอ ไอ เอลส์ overall หกจุดห้า ค่ะ
นะ คิดดูนะ ทีนี้คำถามต่อไปเนี่ยก็คือว่า พอเข้ามาประเมินเราเนี่ย ระหว่างสมัครเนี่ย พี่มดก็บอกให้ผม คุยกับอาจารย์ที่นู่น ว่าให้ดูแลหนูเป็นพิเศษ นะ แล้วเขาก็รับหนูเลย นะดีใจไหม
ดีใจระหว่างทางค่อนข้างกังวลเพราะว่าเหมือนแบบ
อืม
หนูยื่นไปเมื่อตอนประมาณช่วงช่วงต้นกุมภาแล้ว offer ออกไปเมื่อเอ่อประมาณอาทิตย์ก่อน ที่บ้านหนูก็แบบถามทุกทุกอาทิตย์เลยว่าแบบมีปัญหาอะไรไหมเขาอยากให้เราแบบทำอะไรให้เขาเพิ่มหรือเปล่าแต่
ฟังดีๆนะเด็กอังกฤษตอนนี้ยังหลายคนยังไม่รู้ offer เลย วันนี้ยังไม่เมษา อืม นะ ถ้าได้เป็นเด็กไทยที่ไปจากโรงเรียนอื่นหรือเด็กโรงเรียนอื่นแล้วไม่ได้ A-level เนี่ย อาจจะได้เรียนแต่ต้องไปเรียน Foundation ปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนูไปเนี่ยหนูอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดนะประหยัดเงินไปหลายล้าน
ใช่
นะเอาละอันนั้นคือที่นิวตันช่วยหนู หนูเห็นอะไรในบรรยากาศการเรียนการสอนที่นิวตัน
สิ่งที่หนูเห็นคือความ flexibility ค่ะสำหรับที่
เออ
ที่หนูเข้ามาแล้วหนูรู้สึกประทับใจตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้คือเหมือน เราเหมือนมันค่อนข้างยืดหยุ่นก็คือเราอาจจะไม่ต้อง เออเหมือนเรียนอย่างเดียวเราสามารถเอาเวลาเนี่ยไปทำกิจกรรมได้แล้วก็เหมือนแบบว่าทั้งอาคาซุปทุกคนแคซุปทุกคนเขาก็เหมือนไม่ได้ force ให้แบบว่าเฮ้ยคุณต้องเรียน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 นะคือเหมือนเขาก็แบบ
อืม
ลองทำอันนั้นสิแบบหยิบยื่นโปรเจกต์มาให้เรา
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะหนูที่อยู่สายคอมก็อาจจะ
อืม
การหาประสบการณ์ก็อาจจะไม่ใช่การทำ research แต่คือต้องการออกไปแข่งการเขียนโปรแกรมหรืออันออกไปแบบว่าเป็นงานข้างนอกอาจจะพูดอย่างนี้ดีกว่าก็คือเหมือนอยู่นิวตันแล้วเหมือนเราได้โอกาสมากขึ้นเหมือนเราแบบมีคุณครูที่เขาอยู่ใน field นั้นจริงๆเขาก็เหมือนหาโอกาสให้เราได้ง่ายกว่าเหมือนถ้าเราต้องออกไปหาเองแบบว่าเราอาจจะหาเองไม่ได้ถ้าเราแบบไม่ได้มีคุณครูช่วย
อืม น่าจะประทับใจครูหลายคนใครประทับใจครูคนไหนมากที่สุด
ถ้าพูดมากที่สุด <laughs> พี่หยกค่ะ
โอ้พี่หยกใครๆก็รักพี่หยกทำไมทำไม พี่หยกเป็นที่รักของทุกคนอ่ะ
สำหรับหนูเพราะว่าคือหนูเข้ามานิวตันหนูเข้ามาพร้อมกับความกังวลที่ว่าเราจะ blend in กับคนที่นี่ได้ไหมเพราะว่าหนูเข้ามาตอน
อืม อืม
year สิบสองค่ะก็คือเหมือนทุกคนเขาเลือกสายเลือก track แล้วเหมือนเขามีกลุ่มกันมาตั้งแต่ year สิบเอ็ดแล้ว
อืม อืมอืมอืม
หนูเข้ามาแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ มีเพื่อนไหมแบบว่า
อืม
สองปีสุดท้ายของมัธยมหนูก็แบบไม่อยากให้แบบมันรู้สึกเหมือน แบบว่าโดดเดี่ยวแล้วเราก็เข้ามาเจอเพื่อนแล้วเราก็
อืม
blend in กับเพื่อนได้จริงๆก็มีพี่หยกช่วยเพราะว่าเหมือน
อืม
พี่หยกเขาก็คอยหางานแข่งมาให้แต่งานแข่งก็ต้องแข่งเป็นทีมเขาก็หาเพื่อนมาให้ด้วยแล้วลองไปกับคนนี้สิคนนี้
อืม อืมอืม
เขาถนัดอย่างนี้นะคนนี้เขาอยากไปอยู่มันก็เหมือนเป็นการหาเพื่อนให้หนูไปด้วยแล้วก็
อืมอืม อืม
นอกจากในสายคอมกันเองก็ยังจะมีเพื่อนสายอื่นอย่างเช่นแบบสาย
อืม
med หรือว่าสาย business ที่รู้จักกันก็ผ่านพี่หยกเหมือนกัน
ใช่พี่หยกเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว อิ่ม นะ คือถามหน่อย อันนั้นคือหนูถ้าให้หมอเดาหนูก็มาจากโรงเรียนอินเตอร์แห่งหนึ่งใช่ไหม
จะเรียกว่าอินเตอร์
ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ หรือโรงเรียน
เป็น English Program ค่ะ
ไทย English Program
ใช่
เพราะหนูก็กังวลใจว่าเข้ามาแล้วจะปรับตัวไม่ได้ใช่ไหม ประสบการณ์ที่นิวตันนี้ตรงกับการคาด ตรงกับความคาดหวังของหนูไหมหรือเกินคาด
สำหรับหนูหนูว่าเกินค่ะเพราะว่า
อืม
หนูตั้งแต่ที่โรงเรียนเก่าหนูเป็น อย่าเรียกว่าคนแรกไม่ใช่ไม่ใช่คนแรกที่ย้ายมานิวตันแต่ว่า
อืม
เหมือนเป็นคนแรกๆที่ย้ายเข้ามาอยู่สายคอม
อืม
แล้วก็แบบได้มาทำงานก็คือ ไม่มีใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นนักเรียนนิวตันเลย
อืมอืม
คือต่อให้มีเขาก็แบบไม่ได้มาบอกเราว่าเฮ้ยนิวตันเขาเป็นยังไงนะคือหนูก็เหมือนจะต้องมา เรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือแบบไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเข้ามาจะเป็นยังไงการเรียนการสอนเป็นยังไงหนูก็ดู Open House มาแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เราเหมือนแบบจินตนาการภาพออก โดยเฉพาะภาพที่แบบวันวันนี้ทั้งงานที่ผ่านมาหนูนึกภาพไม่ออกเลยว่า
อืม
หนูจะแบบได้รับโอกาสในการแบบทำงานใหญ่ๆหลายงานหนูก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันถ้าไม่ได้เข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง
อืม ถ้าผมตั้งให้หนูเป็นทูต ของนิวตัน ในการ บอกข่าวว่า นิวตันเราจัดการเรียนการสอนยังไงทำไมเด็กถึงประสบความสำเร็จมาก เรามีเพื่อนอยู่สายอื่นด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อนที่เรียนวิทยาศาสตร์กับเราหลายคนก็ก็ติดแพทย์ติดอะไรใช่ไหม หนูว่านิวตันต่างจาก ระบบการศึกษาที่หนูผ่านมาแบบ ในชีวิตยังไงบ้าง
ต่างในแง่ของการเหมือน supervise นักเรียนค่ะเพราะว่าเหมือนโรงเรียนไทยที่หนูรู้จักหลายๆโรงเรียนที่หนูประสบมาหรือว่าเรียนอยู่
Supervisor อืม
แบบว่าเหมือนเขาอยากจะให้เราเรียนทุกอย่างไปเลย เพราะว่าหนูก็เหมือนแบบค่อนข้าง
อืม
struggle กับการที่ต้องไปนั่งเรียน biology แต่หนูไม่ชอบเลย
อืม
แต่เราทำอะไรไม่ได้ เราไม่สามารถ
อืม
drop หรือเราไม่สามารถแบบ
อืมไม่สามารถเลยใช่ไหม
ไม่เรียนได้เราทำไม่ได้แล้วหนูก็ไม่ชอบ
อืม แล้วมันก็สะท้อนมาในเกรดหนูด้วย
ใช่ว่าคือต่อให้เราอาจจะทำออกมาได้ดี
กลายเป็นเด็กไม่เก่ง
แต่มันก็หมายความว่าเราต้องทำออกมา
ก็อยู่อืม
เราไม่ได้ชอบที่จะเรียน เรา
อืม
พอมาอยู่นิวตันมันก็เหมือนว่าหนูก็รู้สึกว่าเราได้เรียนแค่ที่มันจำเป็นจริงๆแล้วก็เหมือนเอาเวลาไปทำงานไปเตรียมตัวสอบทำ
อืม
port อย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน
อืม โอเคนี่คุยกับหนูนี่มีความสุขมากคืออย่างนี้ฟังดีๆนะ เดี๋ยวไปโคเชสเตอร์นอกจากเพื่อนนิวตันเราไปกันหลายคนเนี่ย อาจจะสายอื่นนะ อย่างน้อยผมก็รู้สึกว่าส่งหนูไป เราก็ไม่ขายขี้หน้า นะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่ว่ามีทัศนคติแบบนี้เดี๋ยวเราก็เรียนได้ ใช่ไหม นะหนูอยากให้ทุกโรงเรียนเป็นแบบนี้ไหม
หนูอยากให้ทุกโรงเรียนมี resource มากพอ แล้วก็มีคุณครูที่เข้าใจเด็กในเฉพาะช่วงมปลาย
อืม ครับ
เพราะว่าช่วงช่วงนี้มันสำหรับหนูหนูมองว่ามันค่อนข้าง sensitive แล้วการที่แบบว่ามีคุณครูดูแลเราใกล้ชิดอาจจะเหมือนช่วยนักเรียนที่แบบเขา
อืม
lost ระหว่างทางว่าเขาไม่ได้มีประสบการณ์มากพอที่เขาจะรู้ว่าเขาอยากทำอะไร
อืม
การมีคุณครูมาช่วยช่วยชวนเขาไปทำงาน
อืม
หรือแนะนำอะไรให้เขาหนูว่าเหมือนมี
อืม
guidance ที่ดีอาจจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้แบบ
อืม
อย่างง่ายขึ้นแล้วก็แบบโดยที่เขาอาจจะแบบไม่ต้องรู้สึกเศร้าเสียใจ
อืม อืม
แบบว่า เหมือนมันราบรื่นขึ้นอย่างนี้ดีกว่า
ผมขอคำถามสุดท้ายโดยการกลับไปจุดเริ่มต้นจริงหนูก็บอกหมอมาบางส่วนแล้วว่า เอ่อตอนมาเนี่ยไม่รู้จักเลยแล้วก็ไม่แค่ได้ยินเพื่อนมา ตอนที่ตัดสินใจว่าเอาละต้องมาละ อะไรทำให้ตัดสินใจ
อืมกาความแปลกใหม่ของโรงเรียนค่ะคือ
ความแปลกใหม่เลยเหรอ
คือหนู
อืม
เป็น เหมือนแบบว่า หนูเป็นคนชอบลองอะไรใหม่ๆ คือเหมือนหนูสัมผัสโรงเรียนเดิมๆมา
อืม
สี่ห้า ปีอ่ะย้ายไปอยู่แคนาดาปีหนึ่งเราสัมผัสมาหมดแล้วว่าระบบการศึกษาของที่อื่นมันเป็นยังไง เรามาเจอที่นี่ที่เราเพิ่งรู้จักแล้วหนูรู้สึกว่าสำหรับหนูมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรถ้าจะย้าย ก็ถือว่ามาหาประสบการณ์ใหม่
อืม อืม
หนูก็เลยตัดสินใจมาเลยค่ะมัน
แล้วไม่กลัวตัดสินใจพลาดเหรอ
ไม่กลัว คือ เอ่อหนูรู้สึกว่า สิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้ว โดยด้วยตัวเองนะ นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในตอนนั้นแล้ว ถ้ามันพลาดอะไรเราค่อยมาแก้ข้างหน้าดีกว่า เพราะเราไม่รู้อนาคต
นี่น่าจะเป็น มีอนาคตดี เพราะอะไรรู้ไหม นี่คือคุณสมบัติของ leadership อะ leadership แปลว่าอะไรรู้ไหม
ความเป็นผู้นำเหรอ
ผู้นำนี่มีลักษณะที่สำคัญที่สุดคือ
อืมไม่กลัวความผิดพลาดหรือเปล่า
ใช่กล้าตัดสินใจในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูก และเดิน ถ้าผู้นำลังเลจะเดินซ้ายเดินขวาดีว่ายังไม่รู้จะเดินดีเปล่าเดี๋ยวจะหกล้มเปล่า อยู่ว่าผู้นำอย่างนั้นอยู่จะตามไหม
ไม่ค่ะ
เออ นั่นแหละ นะ ก็ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะ เดี๋ยวอย่าลืมเอาพวงมาลัยไปให้พี่โยกนะ จริงๆไม่ต้องให้ไม่ต้องกินข้าวแล้วพี่โยก นะ ขอบคุณมากนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ